สวัสดีครับช่างโจ้จากชลบุรี Accessory นะครับวันนี้มาติดตั้งดูงานติดตั้ง กล้องหน้าหลังนะครับกล้องบันทึกหน้าหลังเป็นของ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดร้อย นะครับตัวนี้นะครับ ความคมชัดระดับ สี่ เค นะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดดู การติดตั้งของที่ร้านก็ ต้องไม่มีสาย ด้านหน้านะครับ สายเรา เก็บไว้ด้านหลังนี้หนึ่งเพื่อป้องกันถ้า รถมีเด็กหรือว่าอะไรเงี้ยวิธีเสียบเสียบอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งมันมีสายแล้วมันก็จะเกะกะบริเวณนี้นะครับ เด็กดึงเล่นบ้างอะไรบ้างนะครับเกิดอันตรายได้แล้วก็ ที่ร้านติดตั้งแบบนี้ความคมชัดของตัวนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะครับวิธีการติดตั้งไม่ยากนะครับก็เดินสาย ไล่มา ตามตามมุมรถเนี่ยนะครับแล้วก็ ติดตั้ง โดยเรามีปลั๊ก ปลั๊กพ่วงนะครับปลั๊กแบบ ไม่ต้องตัดต่อสายใช้เสียบด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเมื่อ ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่คือกล้องหลังนะครับ ก็เดินสายลอดมาตามนี้ระมัดระวังตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการ ที่เราจะ เดินสายกล้องหลังนะครับเพื่อให้มันดีแล้วก็ไม่ให้น้ำมันรั่วนะป้องกันน้ำรั่ว มันจะต้องเดินสาย ลอดผ่านจุด จุดสายเดิมนะครับที่มีกับตัวรถนะครับร้อย ร้อยเข้าไปนะครับ ร้อยเข้าไปเพื่อเอาสายกล้อง ออกมานะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ที่ หลายคนใส่ไปแล้ว น้ำรั่วนะครับ ให้เน้นที่จุดนี้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เวลาเรา ใส่เข้าไป ก็สายก็ จะเดินมาตามนี้นะครับ เพื่อ ลอดสายบริเวณนี้นะครับ สายมันก็จะจะวิ่งไปเชื่อมต่อกับตัวหน้ารถนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือจุดนี้นะครับจุดอื่นไม่ ไม่น่าห่วงเท่าไหร่จุดนี้ จะทำให้ น้ำรั่วได้นะครับเพราะฉะนั้น ให้ช่างติดตั้ง ก็จะดีนะครับแต่ว่าถ้ามีฝีมือก็ ติดตั้งเองได้ แต่ว่าเน้นเน้นจุดนี้เป็นสำคัญนะครับ